ครับ ก็สวัสดีช่วงค่ำๆ นะครับ ของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 นะครับ สำหรับช่วงค่ำวันนี้นะครับ ซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนหนึ่งเล่มนะครับ ขายในราคาเล่มละ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ ราคาเล่มละ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โดยมีดเล่มนี้นะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบ 5160 นะครับ ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากแก่นไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับ รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับ สำหรับขนาดของมีดนะครับ นี่นะครับ มีดสวยงามมากนะครับ ขนาดของมีดนะครับ ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.4 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมครับ สวยงามมากนะครับ ดูนี้พอดีนะครับ เหมาะมือนะครับ น้ำหนักดีมากนะครับ น้ำหนักดีมากครับ เป็นงานเกรด A พรีเมียมนะครับ เสนอขายในราคาเล่มละ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ นะครับผม พอดีมันจะมืดนิดนึงนะครับ แสงไม่พอนะครับ มืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะว่าหาแสงให้นะครับ พอดีถ่ายรูปมีดช่วงค่ำๆมืดๆนะครับ นี่นะครับ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ สนใจทักปิดได้นะครับ ที่เบอร์ 063 นะครับ 9845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรือจะทักมาอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ 0619600789 นะครับ 0619600789 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 นะครับ ID Line ก็ 0639845673 นะครับ นะครับ ราคาเล่มละ 850 บาทพร้อมส่งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับผมนะครับ นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หากไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้ หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม สวัสดีครับผม